สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้เช็คเลยบัตรคนจนเดือนมิถุนายน 63 ใช้ได้ 7 สิทธิพิเศษ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับก็ยังคงใช้ได้ตามปกติยังไม่มีการหมดอายุนะครับสำหรับท่านที่มีบัตรทั้ง 14 ล้านกว่าคนนะครับซึ่งในเดือนมิถุนายน 63 นี้ก็ยังคงใช้ได้ 7 สิทธิพิเศษ 1. วงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการใช้ได้คนละ 200 และ 300 บาทตามเกณฑ์รายได้ซึ่งเงินก็จะเข้าบัตรในวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 2 ก็คือค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถบขส.รถใต้ดินนะครับใช้รูดในการเดินทางได้คนละ 500 บาทวงเงินเข้าบัตรวันที่ 1 มิถุนายนเช่นเดียวกัน 3 เป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับซึ่งจะตัดรอบที่ 3 เดือนได้ส่วนลด 45 บาทนะครับท่านนำบัตรไปรูดแล้วก็จะได้ส่วนลดทันทีครับ 4 เป็นเงินคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับคือท่านนำบัตรคนจนไปรูดซื้อของกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษีเขาก็จะเก็บยอดไว้แล้วรวมยอดในแต่ละเดือนนะครับจากนั้นก็จะคืนเป็นเงินสดให้กับท่านนะครับคิดเป็นจำนวน 5% ของยอดเงินที่ท่านใช้จ่ายไปเดือนหนึ่งก็จะได้สูงสุดคือคนละ 500 บาทซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรในวันที่ 15 มิถุนายนท่านสามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยครับ 5 เป็นเงินส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับท่านที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่นะครับ เมื่อท่านใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือเดือนละ 100 บาทนะครับพอบิลค่าไฟมาท่านจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบนะครับจะทำการบันทึกข้อมูลนะครับและก็โอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรคนจนให้กับท่านในวันที่ 18 มิถุนายนนะครับท่านสามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย 6 ก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือนนะครับซึ่งท่านต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือเดือนละ230 บาท พอสิ้นเดือนบิลค่าไฟมาท่านจ่ายไปก่อนนะครับเมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับพบว่าท่านใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้กับท่าน230 บาทในวันที่ 18 มิถุนายนท่านสามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยเช่นเดียวกันครับ และ 7 นะครับเป็นเงินพิเศษช่วยเหลือสำหรับท่านผู้สูงอายุนะครับได้คนละ 50 และ 100 บาทตามเกณฑ์รายได้ซึ่งเงินส่วนนี้ทางคณะกรรมการผู้สูงอายุนะครับได้มีมตินะครับต่อยอดยาวไปจนถึงเดือนกันยายน 63 นะครับก็เงินจะโอนเข้าบัตรในวันที่ 15 ของทุกเดือนนะครับซึ่ง เงินส่วนนี้เนี่ยคณะกรรมการมีมติไปแล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเงินจะเริ่มโอนเข้าบัตรในเดือนไหนนะครับแต่ท่านไม่ต้องห่วงนะครับถ้าโอนแล้วท่านก็ไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยถ้าเดือนนี้ยังไม่โอนนะครับก็จะทบเพิ่มไปโอนในเดือนถัดไปนะครับซึ่งท่านก็จะได้รับเงินครบถ้วนทุกเดือนอย่างแน่นอนก็คือเดือนละ 50 และ 100 บาทตามเกณฑ์รายได้ครับ ทั้งนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับล่าสุดยังไม่มีการประกาศในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนใหม่นะครับเนื่องจากติดปัญหาในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับแต่ว่าท่านที่มีบัตรคนจนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ยังคงใช้ได้ตามปกติทุกเดือนไม่มีการหมดอายุแต่อย่างใดในช่วงนี้นะครับส่วนท่านที่ อาจจะมีเงินเข้าไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่าหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วยังไม่ได้ไปกดเป็นเงินออกมาใช้นะครับท่านไม่ต้องห่วงเงินยังสะสมอยู่ในบัตรเสมอไม่มีการดึงเงินคืนแต่อย่างใดนะครับท่านสามารถไปกดเงินย้อนหลังออกมาใช้ได้อย่างต่อเนื่องครับ ส่วนท่านที่อาจจะอยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรคนจนเกี่ยวกับวงเงินเฉพาะตัวของแต่ละท่านนะครับท่านสามารถโทรศัพท์ไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-109-2345 ในวันและเวลาราชการครับ วันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ